สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็ มีแนวทางการอ่านหนังสือสอบท้องถิ่นนะคะ ที่กำลังจะ เปิดสอบในเร็วๆนี้นะคะ ก็เป็นของคุณประพันธ์บรำนะคะ เราก็ได้ เซฟบันทึกเก็บไว้ในเครื่องนะคะ ก็เลยอยากจะเอามา แชร์อีกทีนะคะเผื่อเพื่อนๆบางคนยังไม่เคย ได้อ่านนะคะ ก็ ถือว่าเป็นแนวทางการอ่านหนังสืออีก แบบหนึ่งนะคะ ที่ อยากให้เพื่อนๆนำไปปฏิบัตินะคะ การอ่านหนังสือแบ่งเวลา ที่ คุณประพันธ์ได้เขียนไว้นะคะ ก็จะมีช่วงสองทุ่มห้าทุ่ม หรือตีหนึ่งถึงตีสามหรือตีสามถึงตีห้า หรือช่วงที่เราสะดวกนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงดูละครเล่น เฟซบุ๊ก เล่น ไลน์ ยี่สิบสามสิบ นาทีก็อ่านได้นะคะ หรือเวลาว่างช่วงพักเที่ยงเราก็สามารถ หยิบหนังสือมาอ่านได้ทบทวนได้นะคะ คือ ทุก นาทีมีค่านั่นเองนะคะ เราก็สามารถอ่านทบทวนได้เรื่อยๆทั้งวันนะคะ ช่วงที่เราว่างนะคะ จากงานประจำ ภาคก การวางแผนอ่านแต่ละฉบับ โดยอ่านกฎหมายฉบับเต็ม ก็ดาวน์โหลดจากเว็บไซต์สำนักคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งกฎหมายจะปรับปรุงเป็นปัจจุบันที่สุดแล้วนะคะ ภาษาไทย ฝึกทำแนวข้อสอบเก่า ทฤษฎีเกี่ยวข้องเช่นการเรียงความ สรุปความ สุภาษิตสำนวน อุปมาอุปไมยนะคะ คำผิดคำถูกนะคะ ไม่ว่าหน่วยงานไหนนะคะ ภาษาไทยก็ต้องมีนะคะ เราก็ต้อง อ่า อ่านทำความเข้าใจนะคะ ให้ลึกซึ้งนะคะ ก็คณิตศาสตร์ก็เหมือนกันนะคะ อาจจะมีสูตร มีแนวข้อสอบเก่า เช่นอนุกรม คณิตศาสตร์ทั่วไปนะคะ เปอร์เซ็นต์ ออกแทบทุกสนามนะคะ ถ้าเราเก่ง เราก็นำไปปรับใช้กับสนามสอบอื่นๆได้ด้วยนะคะ ภาษาอังกฤษ ก็ต้องฝึกทำแนวข้อสอบนะคะ แล้วก็อ่านบทความยาวบทความสั้น แกรมมาต่างๆนะคะ โดยส่วนตัวของเราเราก็อ่อนภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะกำลังพยายามอยู่นะคะ วรรคขอก็จะเป็นกฎหมายเฉพาะตำแหน่งนะคะ ก็ถ้าเรามีความเข้าใจอ่านฉบับเต็มก่อนนะคะสัก สามสี่ รอบก็แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็มา สรุปด้วยตนเอง แล้วก็ฝึกทำแนวข้อสอบ เวลาจะเดินทางไปไหนนั่งรถหรือว่า อยู่หน้าทีวีอะไรก็แล้วแต่เราก็สามารถนำมาทบทวนได้นะคะ ในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ คือแบบ ให้ผ่านตาบ่อยๆนะคะ นี่ก็เป็น แนวทางการอ่านหนังสือของคุณประพันธ์ วรำนะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ